ครับ นี่ มาดูว่า เอาอะไรให้หมากินนะครับ เราก็จะเป็น ข้าวผสมกับเม็ดหัวอาหาร แล้วก็ต้มครับ วันนี้มีต้มเป็ด ปกติก็จะเป็นต้มไก่ต้มอะไรนะครับ ต้มโครงต้มกระดูกไก่ พอดีวันนี้มีต้มเป็ดพอดีต้องทำแล้วก็ผสมกันเลย ข้าวมา แล้วก็หัวอาหารมา แล้วก็ต้มเป็ดมา ไปดูสามตัวมันจะกินยังไง ไหนกินพร้อมกันไปเลย กินพร้อมกันมันดีมันมันจะไม่ลีลา ถ้าให้ทีละตัวตอนทาโร่มาใหม่ๆไม่กินเลยช้ามาก เดี๋ยวกินรวมกันเลย มาเร็วมาประมาณมามามาเร็ว เออมามาทีหน้ามาไปใกล้นั่งลงคอยก่อน ทีหน้ามาใกล้ โทมัสมา มาเร็วนั่งลงคอยก่อนเร็ว คอยคอย ทีหน้ามาใกล้นั่งไกลจังทีหน้ามานี่ นั่งไกล คอยก่อนนะ นี่มีต้มเป็ดอู้วันนี้ได้กินเป็ดด้วยอร่อยเลย มีเนื้อด้วย มีหัวอาหารด้วยทีน่ามานี่เร็วมาใกล้ เออนั่งลงคอยก่อน เออทาโร่คอยดีๆนะน้องใหม่อะ น้องใหม่กินดีๆนะระวังพี่จัดการนะเนี่ยระวังพี่แว่งใส่นะ คอยก่อนนะ โอ้ลมแรงลมแรงฝนตกแน่วันนี้ เอากินกินเลยกินได้ อันตรายกินเร็ว รีบกินรีบกินฝนตกแล้วฝนตกแล้วเร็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 ว รีบกินรีบกินเร็ว ฝนจะตกแล้วอุ้ย ทำไมก็รีบหน่อยเราไม่ได้กินนะ รีบกินเลย ให้มาดูใกล้ๆดิ <laughs> รีบกินรีบกิน ผมมันก็รีบกิน เราไม่ได้กินนะใครกินช้าอดนะ ใครกินช้าอดเด้อ เดี๋ยวพ่อแพรตัวก่อน ใคร สังกะสีปิวแล้วทางนู้นน่ะ รีบกินรีบกิน ไหน เอาไปดูสิ กินกันดีเปล่ามีใครดื้อเปล่ารีบกินเลย กินกันดีอยู่ครับไม่ไม่แง่งกันไม่กัดกัน ถือว่าดีอยู่ถ้าให้กินทีตัวเดียวแยกกันลีลาบางทีไม่กินเลย ให้อย่างนี้แล้วมันกลัวหมดมันต้องกินครับ มีกระดูกใครได้กระดูกครับใครจะได้กระดูกแต่กระดูกเยอะอยู่วันนี้ ใครจะได้กระดูกเยอะเนาะ นี่คือทาโร่มาใหม่รีบกินโทมัสจะแกล้งน้องนะ ทีน่าด้วย กินเลย ดูทีน่าดิ เฮ้ย <laughs> แอบแอบหลังต้นไม้ แอบหลังต้นไม้ แอบหลังต้นไม้ <laughs> ฮาย